สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวต๊อบครัวบ้านบ้านอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวต๊อบสิพามาเฮ็ดแจ่วไข่ต้มครับ ผู้ใดเคยกินเมนูนี้บ่ครับ ผู้ใดเคยกินแล้วก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อว่าบ่าวต๊อบเฮ็ดถูกบ่ครับ บ่าวต๊อบเพิ่งเฮ็ดเป็นครั้งแรกครับผม อันนี้ก็เลยเป็นสูตรของบ่าวต๊อบเองครับทุกคน อุปกรณ์ของบ่าวต๊อบก็สิมีพริกสด แล้วก็พริกแห้ง บักเขือเทศสีดา กระเทียมจีบใหญ่ แล้วก็ไข่ต้มครับ ชีฝรั่ง แล้วก็ต้นหอมครับ อันดับแรกบ่าวต๊อบสิเอาเคี่ยงของบ่าวต๊อบไปคั่วเลยครับ คั่วให้หอมเลยครับ ก็สิมีพริกแห้ง บักเขือเทศสีดา แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกสดครับ นี่ใส่เกลือจักหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชจักหน่อยครับ บางคนก็สิเอาไปปิ้งแม่นบ่ครับ แต่ว่าบ่าวต๊อบเอามาคั่วให้มันหอมหอมแบบนี้ครับ คั่วใส่น้ำมันจักหน่อยในกระทะครับ สิได้ง่ายและสะดวกบ่ต้องไปดังไฟยากครับ นี่ครับ เราก็สิมาตำกันเลยครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ แล้วก็ชูรสครับ ที่บ่าวต๊อบใส่เกลือกับชูรสก่อน เพื่อที่ว่าบ่อยากให้บักพริกมันเด่นครับทุกคน ถ้าเราใส่ลงไปแบบนี้แล้วพริกของเราก็สิบ่เด่นครับ นี่ครับ เราก็ตำให้ละเอียดไปเลยครับ เมนูนี้บ่าวต๊อบเฮ็ดเป็นครั้งแรกเด้อครับ ก็เลยว่าบ่รู้ว่ามันส่วนผสมมันครบบ่ครับ แต่ว่าถ้าผิดพลาดจั่งใดทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นสูตรของบ่าวต๊อบเองครับ นี่ครับ บ่าวต๊อบสิตำไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยบักเขือเทศครับ ที่เราคั่วเมื่อกี้ครับ เราก็เอาสาก สากบี้ๆให้มันแตกออกจากกันครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าข้นๆครับ หอมๆนัวๆครับ ตามด้วยบักนาวสักเปียงครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เพิ่มความหอมความแซ่บครับ แล้วเราก็คนครับ กลิ่นก็สิหอมฮวนๆ ตำดังฮวนๆครับนี่ เริ่มหอมกลิ่นปลาร้าแล้วครับ จั่งซี้ล่ะครับ อาหารอีสานบ้านเราเนาะครับ ใส่ปลาร้าไปจักหน่อยหอมฮวนฮวน เราก็แตะชิมเบิ่งครับ โอ้ แซ่บแล้วครับ พอ พอแซ่บได้ที่แล้วเราก็เอาไข่ต้มครับ ไข่ต้มที่เราต้มแล้วก็ปอกเปลือกไว้ครับ ลงมาครับ ลงมาใส่เลยครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็สากเหน็กครับ เหน็กเทื่อละหน่วยครับ เหน็กให้ไข่ของเรามันแตกครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เหน็กเหน็กลงไปเลยนะครับ นี่เหน็กให้ออก ให้ ให้มันแตกออกจากกันครับ นี่ครับ จั่งซี้ล่ะครับ เมนูอีสานบ้านเราใส่ปลาร้าจักหน่อย หอมฮวนฮวนแซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคำใหญ่ใหญ่ตุ้ยเบิ่งเด้ คือสิแซ่บเนาะครับทุกคนนี่ครับ ได้ที่แล้วครับ เราก็เอาผักที่เราหั่นไว้ครับทุกคนมาใส่เลยครับ มื้อนี้บ่าวต๊อบสิใช้เป็นชีฝรั่งกับต้นหอมนะครับ นี่ครับ ต้นหอมใส่ลงไป ตามด้วยชีฝรั่งครับ นี่ครับ พอเราใส่ผักของเราลงไปแล้ว เราบ่ต้องตำอีกเด้อครับ เราเอาทัพพีของเราคนจักหน่อยแล้วก็ตักใส่จานเลยครับ ผักของเราสิบ่ได้ซ้ำครับ สีสันก็สิออกมาสวยและน่ากินครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แจ่วไข่ต้มสูตรบ่าวต๊อบครับ ผู้ใดมีสูตรที่เด็ดกว่านี้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับเด้อ แล้วบ่าวต๊อบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ เพื่อที่ว่าทุกคนสิบ่ได้พลาดโอกาสในคลิปดีๆของบ่าวต๊อบครับ สวัสดีครับ